セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ชีวิตสร้างแรงบันดาลใจอย่างเรื่อง Brittany Runs a Marathon จะเป็นอย่างไรเมื่อสาวอ้วนที่ใช้ชีวิตสุดชิลเละเทะกับการไม่ดูแลสุขภาพมาหลายสิบปี ได้พบว่าตัวเองกำลังจะใกล้ตายในอีกไม่ช้า หากว่าเธอยังคงใช้ชีวิตเช่นเดิม และด้วยไม่เคยมีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย เธอจึงมีแค่2ทางเลือก ระหว่างอยู่รอวันตายไปกับโรคที่เป็น หรือจะสู้กับใจเพื่อเป็นการปฏิวัติตัวเองใหม่ งานนี้สาวอ้วนจะสามารถหาทางเลือกให้กับตัวเองได้หรือไม่นั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้เห็นบริทานีสาววัย 28 ที่อาศัยอยู่ในนิวยอร์กซิตี้ เป็นสาวอ้วนที่ไม่เคยวิ่งขึ้นรถไฟได้ทันเวลาเลยสักครั้ง เธอทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่โรงละครนอกบรอดเวย์ และอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์กับเกรเชตเพื่อนสาวตัวเล็กตัวน้อยคนสนิทที่ก็ยังทำงานเป็นผู้ช่วยครู และใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าแม่โซเชียลในสักวันหนึ่ง ส่งผลให้พวกเธอมักหาคอนเทนต์ไปปาร์ตี้ด้วยกัน มีหนำซ้ำยังใช้ยาแก้วิงเวียนของหมอ เอามาผสมเครื่องดื่มเพิ่มความฟินไปอีกด้วย ซึ่งชีวิตของบริทานีก็วนลูปแบบนี้ไม่จบสิ้น จนกระทั่งในวันหนึ่ง เมื่อสาวอ้วนได้แกล้งป่วยแล้วไปหาหมอ เพื่อหวังอยากจะได้ยาแก้มึนมาเพิ่มเติม แต่แล้วผลตรวจร่างกายของเธอในครั้งนี้ก็เป็นที่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ก่อนที่หมอจะได้เอ่ยเตือน เรื่องน้ำหนักตัวที่เยอะเกินไปของบริทานีเพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้ไขมันที่เยอะเกินไป เริ่มส่งผลเสียต่อเลือดและอวัยวะภายในไปเสียแล้ว ขณะที่บริทานีก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย แต่เธอก็ไม่ค่อยพอใจและสนใจสักเท่าไหร่ จากนั้นสาวอ้วนก็ได้กลับมาใช้ชีวิตตามเดิม เธอยังคงไปปาร์ตี้กับเกรเชตปล่อยตัวเละเทะไปวันๆ แต่แล้วบริทานีก็ตระหนักได้ว่าชีวิตที่ผ่านมาของเธอช่างว่างเปล่า เธอไม่มีจุดมุ่งหมายใดๆเป็นของตัวเอง ขณะที่คนรอบข้างก็ต่างพากันไปเติบโต หรือสร้างครอบครัวกันหมดแล้ว แม้กระทั่งเกรเชตก็ยังคงมีแฟนหนุ่มสุดไฮโซ คอยถ่ายคอนเทนต์อัพลงสตอรี่แทบทุกวัน และสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้สาวอ้วนเริ่มนึกถึงตัวเองเป็นครั้งแรก เธอลองไปสมัครสมาชิกฟิตเนส แต่ก็พบกับค่าธรรมเนียมของเทรนเนอร์ที่แพงหูฉี่ บริทานีจึงตัดสินใจที่จะไม่สมัครมัน ก่อนจะลองแต่งตัวชุดออกกำลังกายเพื่อไปวิ่งด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก เพราะอย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องเสียตังค์ แต่แล้วด้วยความกลัวสายตาคนรอบข้าง ก็ทำให้เธอล้มเลิกความตั้งใจนี้กลางคันไปซะอย่างนั้น ซึ่งมันก็ทำให้บริทานีกลับมาร้องไห้ในห้องด้วยความเจ็บใจเป็นอย่างมาก จังหวะเดียวกันที่แคทเธอรีน เพื่อนบ้านอพาร์ตเมนต์ชั้นบนที่ไม่ค่อยถูกกับบริทานีจากการที่สาวอ้วนมองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบเกินไป ทำให้บริตมักพูดจาแขวะและเหน็บแนมแคทเธอรีนอยู่เสมอ แต่แคทเธอรีนที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของบริทานีก็ได้ลงมาดูด้วยความเป็นห่วง ขณะที่บริทานีก็ตะโกนไล่ให้เพื่อนบ้านคนนี้ได้จากไป เพราะเธอไม่ต้องการความเห็นใจใดๆ ก่อนจะได้พูดตัดพ้อออกมาทั้งน้ำตา ถึงการที่ตัวเองเป็นคนอ้วนหมดตัวและล้มเหลว ซึ่งคนที่สมบูรณ์แบบอย่างแคทเธอรีนคงไม่เข้าใจความรู้สึกของเธอเป็นแน่ แคทเธอรีนหยุดมองบริทานีด้วยความเห็นใจ ก่อนจะตัดสินใจเล่าเรื่องชีวิตในวัยรุ่นของตัวเอง ที่ทั้งเมามายเละเทะไม่เป็นท่า และไม่ได้มีชีวิตสมบูรณ์แบบเหมือนอย่างที่บริทานีคิดเอาไว้ และเรื่องนี้ก็ทำให้บริทานีเริ่มสงบลง พร้อมกับขอเวลาอยู่กับตัวเองสักพักน่าจะดีกว่า อย่างที่แคทเธอรีนก็เข้าใจ และยอมจากออกมาแต่โดยดี เช้าวันถัดมาบริทานีรวบรวมความกล้า แต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะออกมาวิ่งข้างนอกอีกครั้ง เธอ panic กับสายตาคนรอบข้างอยู่มากมาย ก่อนจะพยายามวิ่งให้ได้เพียงหนึ่งช่วงตึก ที่มันก็รู้สึกว่าไกลและเหนื่อยมากสำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน แต่แล้วบริทานีก็สามารถวิ่งได้สำเร็จ เธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ด้วยท่าทางเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันแคทเธอรีนก็ได้เดินมาเห็นสิ่งนี้เข้าพอดี ซึ่งโดยพื้นเพแคทเธอรีนก็วิ่งออกกำลังกายเป็นประจำ เธอจึงได้เอ่ยชักชวนให้บริทานีไปร่วมกลุ่มวิ่งด้วยกัน โดยที่ในตอนแรกบริทานีก็ได้ปฏิเสธ เพราะเธอเพิ่งวิ่งได้เพียงแค่หนึ่งช่วงตึกเท่านั้น และไม่คิดว่าตัวเองจะพร้อมสำหรับกลุ่มวิ่งด้วยเหมือนกัน ระหว่างนั้นสาวอ้วนที่ไม่มั่นใจแต่ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็ได้ลองเอ่ยชักชวนให้เกรเชตไปเป็นเพื่อนในกลุ่มวิ่งด้วยกัน แต่สาวตัวเล็กก็ได้กล่าวปฏิเสธ ด้วยเหตุผลว่าเธอไม่ควรผอมไปมากกว่านี้อีกแล้ว ส่งผลให้เพียงไม่นานบริทานีที่ห้ามใจไม่ได้ ก็ได้ลองมาร่วมกลุ่มวิ่งตามคำบอกของเพื่อนบ้านสาว และในขณะที่นักวิ่งคนอื่นๆที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นอย่างดี ได้วิ่งนำทิ้งห่างไปสุดลูกหูลูกตา จนบริทานีท้อและแทบถอดใจอยู่นั้น จู่ๆเธอก็ได้บังเอิญพบเจอกับเซธหนุ่มเกย์สมาชิกวิ่งคนใหม่ ที่ก็มีสภาพไม่ต่างจากบริทานีสักเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็ได้เล่าเหตุผลของการได้มาร่วมกลุ่มนี้ เป็นเพราะเมื่อไม่กี่วันก่อน เซธมีอาการเหนื่อยง่ายจนลูกทักว่าเขาดูแก่และไม่แข็งแรง หนุ่มเกย์จึงได้ตัดสินใจไปวิ่งแข่งในรายการ 5 กิโลเป็นครั้งแรก ท่ามกลางความประหลาดใจของบริทานีที่ก็ได้ถามกลับว่าคุณจะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไร ในเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองจะไม่ชนะอยู่ดี เซธจึงได้เล่าบอกว่าเขาไม่ได้แข่งกับใคร เพียงแค่ขอให้ได้พาตัวเองไปถึงเส้นชัยก็เท่านั้น จากนั้นเซธก็ได้พูดกับตัวเองว่าเขาต้องทำมันให้ได้ ในขณะที่แรงขาก็แทบขวิดด้วยเหมือนกัน ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นภาพที่ทำให้สาวอ้วนได้ตระหนักถึงเรื่องบางอย่าง และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้บริทานีก็มีไฟในการตื่นมาวิ่งตอนเช้า พร้อมพูดคุยกับตัวเองว่าเธอต้องทำมันให้ได้ เธอฝึกซ้อมเปลี่ยน mindset ในทุกๆวัน จนสามารถวิ่งได้นานขึ้นกว่าเดิม ขณะที่เกรเชตเพื่อนคนสนิทก็ไม่สนใจ และยังคงลากให้บริทานีไปปาร์ตี้ด้วยกันอยู่เสมอ แต่ถึงอย่างไรบริทานีที่เริ่มหันมาดูแลตัวเอง ก็เลือกที่จะไปเป็นเพื่อนแทนการดื่มไปแล้วด้วยเหมือนกัน ไม่นานก็ถึงวันแข่งวิ่ง 5 กิโล ที่บริทานีก็ได้ตัดสินใจมาร่วมรายการนี้ด้วย และมันก็เป็นไปตามคาดที่เธอจะได้ออกวิ่งสูสีคู่กับเซธมีหนำซ้ำพวกเขาก็ยังได้พบว่าตัวเองยังวิ่งช้ากว่าเด็กอนุบาลเดินต่อแถวเรียงกันอยู่เลย แต่ในที่สุดแล้วเมื่อถึงเส้นชัย พวกเขากลับรู้สึกภูมิใจแบบแปลกๆ อย่างที่บริทานีก็ไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้บริทานีเซธและแคทเธอรีนก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทซ้อมวิ่งไปด้วยกัน แถมพวกเขาก็ยังตั้งเป้าหมายสูงสุด คือการได้ไปร่วมวิ่งในงานนิวยอร์กซิตี้มาราธอนงานวิ่งที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา หรือจะเรียกว่างานวิ่งมาราธอนระดับโลกก็ว่าได้ ทุกอย่างดูเหมือนเกินความคาดหมายของบริทานีและการที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน พวกเขาต้องสมัครเสี่ยงโชคสุ่มดวง หรือถ้าหากดวงไม่มากพอ ก็ต้องเป็นคนระดมเงินเพื่อการกุศล ถึงจะมีสิทธิ์ลงรายการวิ่งระดับโลกนี้อีกด้วย ซึ่งระหว่างนั้นบริทานีก็จำเป็นจะต้องหางานที่ 2 เพื่อจ่ายเงินค่าสมาชิกฟิตเนสในการฝึกซ้อมเตรียมพร้อมร่างกายกับเหล่าเพื่อนๆ และเพียงไม่นานเธอก็ได้งานเป็นผู้ดูแลสัตว์เลี้ยงในบ้านสำหรับเจ้าของที่ต้องการคนมาดูแลสัตว์เลี้ยงในเวลาที่พวกเขาไม่อยู่ หรือออกไปทำธุระต่างจังหวัดเป็นเวลานานๆ โดยที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านที่มีฐานะดีมีอันจะกิน มันคืองานในฝันที่บริทานีก็ไม่เคยรู้ว่ามีงานแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเธอก็ได้รับมอบหมายให้มาดูแลน้องหมาที่บ้านหลังใหญ่แห่งหนึ่ง แต่ขณะที่กำลังดื่มด่ำกับความหรูหราในบ้านอยู่นั้น เธอก็ได้พบเจอกับจิน ชายหนุ่มเพื่อนร่วมงานที่เขาก็ได้รับหน้าที่เดียวกันในกะกลางคืน ซึ่งเขาก็เลือกที่จะมาอยู่ที่นี่เต็มวัน เพื่อรอเวลาในการทำงานแบบชิลๆ อย่างที่บริทานีก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เพราะมันผิดกฎของบริษัท แต่เจนก็ได้ให้เหตุผลว่าถ้าหากเธอฟ้องเขาเรื่องนี้ มันจะไม่ใช่เพียงแค่เขาที่จะได้ออกจากงาน เพราะไม่ว่าจะยังไงเจ้าของบ้านหลังนี้ก็คงจะไม่ไว้ใจบริษัทนี้อีกต่อไปแล้ว และเราทั้งสองก็จะตกงานด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้บริทานีจำเป็นต้องฝืนเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ อย่างที่เธอก็ได้นำเรื่องนี้มาระบายกับเซธที่ฟิตเนส ซึ่งเซธก็ได้แซวขำๆว่าอีกไม่นานบริทานีกับหนุ่มคนนั้นคงจะได้มี something กันแน่ ก่อนจะเริ่มหันมาเมาเรื่องแคทเธอรีนที่ในวันนี้ก็มาร่วมซ้อมกับเพื่อนๆช้ากว่าปกติทำให้บริทานีได้รับรู้มาว่าแคทเธอรีนผู้หญิงแสน perfect ที่เธอเคยได้เห็นมานั้น แท้จริงแล้วกำลังมีปัญหากับสามีด้วยเรื่องการฟ้องหย่าและสิทธิการเลี้ยงลูก และมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่สาวอ้วนได้เห็นว่า ไม่ว่าใครก็มักจะมีปัญหาของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น แต่หลังจากต้องควบคุมการกินอยู่หลายวัน บริทานีที่เครียดหนักก็เริ่มตะบะแตก เธอกินอาหารขยะด้วยความโหยหนักกว่าเดิม แต่สุดท้ายก็ต้องตื่นมาวิ่งด้วยความรู้สึกผิดกับตัวเองอยู่ดี ซึ่งความพยายามในครั้งนี้ก็ไม่สูญเปล่า เพราะเพียงไม่กี่เดือน บริทานีก็เริ่มมีรูปร่างที่เปลี่ยนไป แถมการปฏิบัติของคนรอบข้างที่มีต่อเธอ ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนด้วยเหมือนกัน ขณะที่เกรเชตเพื่อนร่วมห้องคนสนิทก็พยายามชวนเธอไปปาร์ตี้ไม่หยุด ซึ่งทุกครั้งบริทานีก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะไปด้วย แต่เธอขอแค่ไม่ดื่ม ด้วยเหตุผลว่าในตอนนี้กำลังฟิตซ้อมเพื่อการวิ่งมาราธอน มิหนำซ้ำเธอยังเหนื่อยจากงานที่ต้องทำสองงานติดกัน แต่แล้วสิ่งนี้กลับทำให้เกรเชตเริ่มหงุดหงิดใจ ก่อนจะพูดจาดูถูกว่าบริทานีไม่ใช่นักวิ่งตัวจริง และสุดท้ายบริทานีก็จะกลับมาเป็นสาวอ้วนดังเดิม เพราะนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเธอ ซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้สองเพื่อนซีทะเลาะกันใหญ่โต จนสุดท้ายบริทานีก็ได้หอบข้าวของหนีจากออกมาและตัดสินใจย้ายของไปอยู่ที่บ้านของลูกค้าชั่วคราวทำให้ระหว่างนั้นบริทานีก็ได้พบเจอกับเจินมากขึ้นซึ่งทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีบ้างร้ายบ้างสลับกันไปโดยที่ระหว่างนั้นบริทานีก็เริ่มอยากหาคู่เดทออนไลน์เผื่อว่าอย่างน้อยเธออาจจะได้พบเจอคู่แท้ของตัวเองจริงๆสักครั้งเจินที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ช่วยสร้างโปรไฟล์หาคู่ให้กับบริทานีและเพียงไม่นานบริทานีก็ได้ออกเดทกับหนุ่มคนหนึ่งจนทั้งสองเกือบจะได้มี something กันแต่เมื่อรู้ดีว่าการจบเดทด้วยสิ่งนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ตัวเองต้องการบริทานีที่รู้สึกไม่สบายใจจึงได้ถอนตัวออกมาไปในที่สุดและเมื่อกลับมาด้วยความรู้สึกผิดหวังเจินก็ได้เข้ามาให้กำลังใจโดยท่าทางพูดคุยกับบริทานีราวกับเป็นเพื่อนสนิทจากนั้นหญิงสาวจึงได้เปิดใจว่าตลอดชีวิตการเป็นสาวอ้วนที่ผ่านมาผู้ชายส่วนใหญ่มักมองเธอราวกับเป็นเพื่อนชายพวกเขาวิจารณ์รูปร่างผู้หญิงต่อหน้าเธอและบริทานีก็กลัวเช่นนั้นในเดทครั้งนี้ด้วยเหมือนกันจากนั้นเจินก็ได้พูดเสริมว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนบนโลกจะเป็นเช่นนั้นก่อนที่เขาจะเบี่ยงความสนใจขอให้บริทานีมาดูหนังร่วมกันและมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้บริทานีเริ่มคิดว่าตัวเองอาจจะมีใจให้กับเจินเธอนำเรื่องนี้ไปเมาส์บอกกับเพื่อนสนิททั้งสองขณะที่เซตก็ได้ขิงบอกว่าเขาคาดเดาไว้ไม่มีผิดแต่ถึงอย่างไรบริทานีก็ยังคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่จนกระทั่งเธอได้ลองอ่อยเจินและทั้งสองก็ได้ตกหลุมพรางความรักร่วมกันในตอนนี้บริทานีเริ่มภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เป็นอย่างมากเธอมีความรักและมีความสุขให้กับรูปร่างของตัวเองมันเป็นชีวิตสมบูรณ์แบบที่บริทานีก็ไม่เคยพบเจอมาก่อนจนกระทั่งผลชิงรางวัลสำหรับนักวิ่งมาราธอนได้ประกาศซึ่งเซตก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนั้นผิดกับบริทานีที่ก็ต้องผิดหวังและรู้สึก fail เสียใจเป็นอย่างมากเพราะเธอไม่คิดว่าตัวเองจะระดมทุนเพื่อการกุศลไปได้อย่างไรซึ่งในระหว่างงานขึ้นบ้านใหม่ของแคทเธอรีนเซตกับแคทก็ได้ตัดสินใจที่จะช่วยให้บริทานีได้สิทธิ์การวิ่งมาราธอนโดยการระดมทุนเพื่อการกุศลแทนในนามของบริทานีแต่แล้วบริทานีก็ได้ปฏิเสธของขวัญชิ้นนี้เพราะเธอไม่ต้องการให้ใครมาเห็นใจพร้อมกับขอตัวจากออกมาด้วยความฉุนเฉียวไปในทันทีหลังจากนั้นมุมมองที่มีต่อโลกของบริทานีก็เปลี่ยนไปจากเดิมเพราะไม่ว่าเธอจะอ้วนหรือผอมทุกคนต่างแสดงออกราวกับว่าพวกเขาสมเพชเธอถึงแม้จุดประสงค์หลักๆจะไม่ใช่แบบนั้นแต่บริทานีก็ไม่สามารถหยุดคิดเรื่องนี้ได้แม้กระทั่งกับเรื่องของเจินที่เธอก็ได้สรุปตัดความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกับเขาก็เท่านั้นซึ่งด้วยความเจ็บปวดที่อยู่ภายในจิตใจของบริทานีก็ทำให้เธอระบายออกมาด้วยการซ้อมวิ่งอย่างหนักจนสุดท้ายเธอก็มีอาการบาดเจ็บและต้องใส่เฝือกเป็นเวลาหลายสัปดาห์ซึ่งก็หมายความว่าเธอจะไม่สามารถเข้าร่วมรายการวิ่งมาราธอนที่ตั้งใจเอาไว้ได้และนี่ก็เป็นจุดแตกสลายของบริทานีอีกครั้งเพราะความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมดกลับกลายเป็นเรื่องสูญเปล่าภายในพริบตามีหนำซ้ำเจ้าของบ้านที่เธอดูแลอยู่ก็ดันได้กลับมาก่อนกำหนดการทำให้พวกเขาจับโป๊ะที่เธอกับเจินแอบมาอาศัยอยู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้ทั้งสองถูกไล่ออกจากงานและต้องแยกจากกันไปในที่สุดบริทานีตัดสินใจไปตั้งหลักที่บ้านของพี่สาวทำให้รู้ว่าพ่อแม่ของเธอได้หย่าร้างกันและพี่ก็ได้แต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นโดยที่บริทานีก็สนิทกับพี่เขยเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน ซึ่งเรื่องการหย่าร้างของพ่อแม่ก็ทำให้บริทานีไม่เคยเชื่อเรื่องความรักและการแต่งงานเลยสักครั้งมันคอยเป็นกำแพงกีดกันเธอมาโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อถึงงานเลี้ยงวันเกิดพี่เขยเมื่อบริทานีได้เห็นคู่รักของแขกในงานที่ก็เป็นสาวอ้วนกับหนุ่มหล่อและกำลังจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานกันในอีกไม่ช้าบริทานีที่เริ่มกลุ่มได้ที่ก็ได้กันซีนพวกเขาด้วยคำพูดหยาบคายประชดประชันสาวอ้วนคนนั้นราวกับเป็นชีวิตของตัวเองจนพี่เขยต้องเข้ามาตำหนิและเบรกน้องเมียเอาไว้ก่อนที่เขาจะได้ดึงบริทานีเข้าไปพูดส่วนตัวและพูดเชิงสอนเป็นนัยๆว่าบริทานีไม่จำเป็นต้องประชดชีวิตของตัวเองด้วยการกระทำเช่นนี้เธอสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ตลอดไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมจะได้วิ่งมาราธอนหรือไม่ได้วิ่งมาราธอนก็ตามเพราะทุกอย่างล้วนมาจากการรับผิดชอบตัวของตัวเองบริทานีก้มหน้ายอมรับคำพูดของพี่เขยทั้งน้ำตาก่อนที่เขาจะได้พูดเสริมว่าเธอต้องเลิกทำตัวร้ายสักทีเพราะมีคนอีกหลายคนอยากเห็นเธอไปได้ดีนะและถ้าหากใครอยากจะสนับสนุนเธอเราก็ควรปล่อยให้พวกเขาได้ทำและด้วยคำพูดนี้มันก็ทำให้หญิงสาวได้ตกผลึกบางอย่างซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้บริทานีได้กลับไปที่นิวยอร์กโดยที่ก็ไม่ลืมจะส่งดอกไม้ไปขอโทษสาวอ้วนคนนั้นก่อนจะได้อีเมลตอบกลับจากหญิงสาวถึงการขอบคุณในเรื่องของดอกไม้และการที่บริทานียอมรับผิดแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เธออยากให้บริทานีได้รับรู้ว่าเธอรู้ดีว่าการเป็นสาวอ้วนมันเจ็บปวดยังไงเพราะเธอเองก็เคยเจ็บแบบนั้นด้วยเหมือนกันเพราะไม่มีวันไหนเลยที่เธอไม่คิดถึงเรื่องหุ่นของตัวเองและเราคงมีเวลาตลอดทั้งชีวิตจะคิดเรื่องนี้ดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะมีความสุขให้กับตัวเองไม่ว่าใครจะตัดสินเธอยังไงก็ตามจากนั้นบริทานีที่ได้รับรู้ก็ได้หันกลับมามีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นเธอได้มีโอกาสไปขอโทษเซธกับแคทเธอรีนที่สุดท้ายแล้วบริทานีก็ไม่ได้ไปร่วมการแข่งวิ่งมาราธอนด้วยกันแถมยังปฏิเสธความหวังดีจากพวกเขามาก่อนหน้านี้อีกด้วยไม่นานบริทานีก็ได้นัดพบเจอกับจินอีกครั้งทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกันโดยที่เธอก็ได้ขอเป็นเพื่อนกับเขาไปก่อนจากการที่บริทานีต้องรับผิดชอบเรื่องของตัวเองให้เข้าร่องเข้ารอยให้ได้ซึ่งจินก็ยอมรับและตกลงทำตามเงื่อนไขนี้ไปด้วยความเต็มใจจนเวลาได้ล่วงเลยผ่านมา1 ปีในงานวิ่งมาราธอนระดับโลกที่ในตอนนี้ก็มีบริทานีเป็นส่วนหนึ่งในนั้นแต่แล้วเมื่อวิ่งได้ระยะ35 กิโลบริทานีก็เริ่มมีอาการเป็นตะคริวและล้มลงท่ามกลางความเป็นห่วงของเจ้าหน้าที่ที่ก็ได้เร่งเข้ามาดูแลเป็นอย่างดีและในขณะที่กำลังคิดว่าตัวเองคงวิ่งไม่จบเป็นแน่เสียงของเหล่าเพื่อนๆที่อยู่ข้างสนามก็ได้ตะโกนเชียร์เป็นกำลังใจให้บริทานีจนสุดท้ายบริทานีที่มีแรงฮึดก็สามารถพาตัวเองเข้าเส้นชัยได้สำเร็จทุกอย่างเปรียบดังความฝันจากสาวอ้วนขี้โรคคนหนึ่งสู่การเป็นนักวิ่งที่บริทานีก็ไม่เคยเข้ามาถึงจุดสูงสุดขนาดนี้มาก่อนหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ภาพก็ได้เผยให้เห็นว่าบริทานีได้อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังใหม่กับจินซึ่งชายหนุ่มก็ได้พูดเกริ่นเป็นนัยๆว่าเขาต้องการแต่งงานกับเธอแต่บริทานีก็ได้พูดหยอกปฏิเสธเพื่อแหย่เขาก่อนที่หญิงสาวจะได้ออกไปวิ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของเธอ ในตอนนี้เธอไม่ต้องกังวลกับอะไรอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรคที่ทำให้เธอเกือบตาย ที่ในตอนนี้ก็ได้หายเป็นปลิดทิ้งจากการดูแลตัวเอง หรือแม้แต่การกลัวว่าใครจะมองยังไง เพราะในตอนนี้บริทานีได้มีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็นอย่างสมบูรณ์แบบ อย่างที่เธอก็ได้พาตัวเองเข้าเส้นชัยไปจนสุดเหมือนอย่างทุกครั้ง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ